ผลผลิตที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช พืชจะนำไปใช้สร้างสารอะไรบ้างสำหรับในการสร้างสารอินทรีย์ในพืชน้องๆ จะได้เรียนในบทการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ ซึ่งจะได้เรียนตอนม.5 เทอม1ถ้าพูดถึงการสังเคราะห์สารของพืชแล้ว จะต้องนึกถึงปฏิกิริยานี้เลย วัฏจักรคาลวินครับสำหรับในวัฏจักรคาลวินนี้นะเป็นวัฏจักรของสารที่อยู่ในเซลล์พืชครับพืชจะตรึงคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศเข้ามา แล้วก็สร้างสารอินทรีย์หลายชนิดเลยนะครับเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตต่อไป แต่ก่อนที่จะมาดูวัฏจักรคาลวินนั้นพืชจะต้องใช้สาร 2 ตัวครับซึ่งจำเป็นในวัฏจักรคาลวินด้วย สาร 2 ตัวนี้จะสร้างจากปฏิกิริยาแรกเรียกว่า light reaction หรือปฏิกิริยาแสงครับในปฏิกิริยาแสงนั้นพืชจะดูดพลังงานจากแสงมา แล้วก็สร้าง ATP และ NADPH สาร 2 ตัวนี้สร้างขึ้นมาเพื่อจะใช้ในวัฏจักรคาลวินต่อไปครับในวัฏจักรคาลวินนั้นจะสร้างสารตัวแรกชื่อว่า PGA หรือ Phosphoglyceric Acid ครับซึ่งเป็นสารอินทรีย์ตัวแรกที่พืชสร้าง หลังจากนั้น PGA ก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นสารอินทรีย์ตัวอื่นๆต่อไป เช่น เป็นน้ำตาล เป็นแป้ง หรือเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีนไขมันได้หลายชนิดเลยครับ และน้ำตาลตัวแรกที่พืชสร้างนั้นก็คือ G3P หรือ Glyceraldehyde 3 Phosphate ครับเมื่อพืชสร้างสารอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นกรดอินทรีย์ต่างๆ น้ำตาล ไขมัน หรือโปรตีน พืชก็จะใช้ในการเจริญเติบโต หรือไม่ก็เก็บสะสมไว้ครับ เพื่อให้สัตว์เนี่ยมากิน แล้วก็ใช้ในการเจริญเติบโตต่อไปครับ